โอเคฮะ ก็สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ช่อง DP เช่นเคยนะ กับเกม Spellbreak นั่นเอง เกมใหม่ แบบใหม่มากๆ Battle Royale ใหม่ แล้วก็อยู่ในค่ายของ Epic Game นั่นเอง ค่ายเดียวกับ Fortnite ต้องรุ่งแน่นอนเกมเนี้ย แล้ววันนี้นะฮะ ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะธาตุต่างๆ นั่นเอง แล้วก็ skill ต่างๆของธาตุแต่ละธาตุนะฮะ ว่ามันทำงานยังไงสำหรับวันนี้ โอเค งั้นเริ่มต้นด้วยไฟเลยแล้วกัน ไป โอเคฮะ พอมาถึงนี่ก็จะสังเกตได้ว่าเวลาเราเล่นใช่ไหม ได้แค่นี้มาอันแรกตอนเริ่มเล่น ตอนเริ่มแบบเข้าไปใน map อะเนาะบินลงมาปุ๊บก็ได้แค่นี้ แล้วส่วนเล่นไปเรื่อยๆสักพักมันก็ขึ้นมาเอง อาจจะงงว่าเอ้ยมันขึ้นมาได้ไง ไอการที่มันขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นได้มาจากเวลาเราเล่นน่ะ จะสังเกตเห็นเวลาเราเดินเข้าวงเงี้ยมันก็จะมีสีเหลืองๆนะฮะ เวลาเราเดินเข้าวงจะมีวงเหลืองๆ พอเราเดินผ่านวงเหลืองนั้นไปปุ๊บเลเวลพวกนี้ก็จะ up ยิ่งเราเดินผ่านวงเยอะเท่าไหร่มันก็จะ up จนไปถึงเลเวล4เลยนั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างถุงมือข้างซ้ายกับถุงมือข้างขวาด้วย ก็คือถุงมือข้างซ้ายเนี่ยจะมี skill พิเศษ แต่ส่วนถุงมือข้างขวานี่ก็จะไม่มีนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนี่แล้วกันน้ำแข็งเนี่ย ถ้าคนที่เล่นน้ำแข็งมาก่อนเนี่ยจะรู้ว่าเวลายิงเนี่ยปุ๊บมันจะมีเหมือนเป็นแบบรอยน้ำแข็งตามไปด้วย แล้วก็สามารถสไลด์ แต่นี่ก็ไม่มี skill พิเศษฮะ ใช้ได้แค่ปกติ ก็คือยิง แล้วก็ท่าปกติ ประมาณนี้นะฮะ โอเค พูดมากละ เรามานำเสนอเกี่ยวกับ skill ของตัวไฟดีกว่านะฮะนำเสนอเกี่ยวกับ skill ของไฟนี่ก็คือ อันแรกเขาบอกว่าถ้ายิงโดนจังๆเนี่ยจะติดสถานะไฟไหม้2วินาทีนะฮะ งั้นเราลองมาดูกันว่ามันจริงหรือเปล่าเฮ้ยมันติด2วิจริงเปล่าวะเรามาดู ปกติเขาบอกว่ามันจะไม่ติดนะ ก็คือมันไม่ติดแหละ ก็ยิงโดนแต่ไม่ติด นี่นะปั๊บ 1 2 นี่แล้วก็จะซึมหายไป 2 วินาทีนะฮะ ต่อไปเขาบอกว่า Fireball Explosion Radius บวก200 ก็คือ radius เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าระยะนะฮะ ระยะแบบเนี้ย เห็นไหม มันจะมีแบบระยะแบบเนี่ยเห็นไหม เป็นระยะระเบิดนะฮะ ระเบิดมันก็จะมีวงกว้างขึ้น ระเบิดวงกว้างขึ้นนะ เห็นไหม มันจะมีวงสีส้มๆกระจายออกมา นี่ มันก็จะเพิ่มขึ้น 200%นั่นเอง ทำให้เวลาเราอยู่ในไฟเนี่ย เวลาเรายิงนะฮะ จะยิงง่ายขึ้น จะโดนตัวของศัตรูง่ายขึ้นนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย ปกติเนี่ยเราจะต้องยิงโดนตัวแบบโดนตัวแบบอย่างนี้ฮะ ไม่ก็ต้องใกล้ๆเลย แต่นี่คือแทบจะไม่ต้องใกล้เลย เนี่ยนิดเดียวก็โดน เห็นไหม โดนแล้วเนี่ย ปั๊บ โดนละ18ใกล้10 25โอ้โห เป็นไง ดีดีดี อ่ะฮะต่อมานะฮะเป็นเลเวล2นะฮะ skill ของเลเวล2นะฮะ ทำอะไรได้เขาบอกว่า immune your flame wall ก็คือท่านี้เนาะ เวลาเดินก็จะโดนเนี่ยโดนไฟไหม้แต่พอเราเก็บปุ๊บเลเวล2ไม่โดนแถมบินได้อีกโอ้โหเป็นไงเฟี้ยวป่ะ เฟี้ยวป่ะบินได้อีกเฟี้ยวโอ้โหเฟี้ยวจัดเป็นไงเอาไว้หนีได้ออกจากไฟได้นะ หนีออกจากไฟได้เนี่ยเห็นไหม หนีได้เนี่ยหนีออกจากไฟได้บินได้2วินาทีเลยนะแต่เป็นการพุ่งไปข้างหน้านะไม่สามารถ บินขึ้นไปแบบบนฟ้าแบบบนฟ้าได้อ๋อได้นี่หว่าเอาได้เว้ย เออได้ได้ได้ เอาตอนแรกนึกว่าไม่ได้โอเคได้อยู่ได้อยู่ในบินขึ้นบนฟ้าได้ เฮ้ยดีดีอันนี้ค่อนข้างดีนะฮะสำหรับตัวไฟนะคนที่เล่น main ไฟนี่ก็โอ้โห สบายเลยฮะหนีได้เนี่ยเห็นไหมสูงด้วยบินขึ้นมาสูงด้วยตอนแรกคิดว่าน่าจะไม่ได้อันนี้ได้เฉยเลยเว้ยโอเค อันนี้ก็สำหรับ skill 2นะฮะส่วน skill ต่อไปเป็น เขาบอกว่า เลเวล3นะเขาบอกว่า เนี่ยของเขาเรียกอะไรนะ ไฟเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น 100% นะฮะแค่2วิเท่านั้นเพิ่มขึ้น ปกติ6นะฮะแต่พอเราไปเก็บปุ๊บเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเท่าไหร่นะฮะ หลังจากที่เก็บแล้วเขาบอก 100% ก็ ตีประมาณคูณ2เนาะคูณ2ก็12เนี่ยเดี๋ยวดู ปั๊บบินขึ้นมาจะได้เห็นชัดๆ นี่12ก็จะกลายเป็นไฟสีน้ำเงินนะฮะไฟสีน้ำเงินไฟสีม่วง2วิเท่านั้นแล้วก็จะกลายเป็น6เหมือนเดิมกลายเป็นไฟสีเหมือนเดิมนั่นเอง ถามว่าใช้ดีไหมก็ดีนะถ้าคนที่ใช้ skill นี้โดนก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนั่นเองนะฮะ ต่อมาก็เป็น skill level 4นะฮะ skill สุดท้าย conflagration อะไรสักอย่าง อ๋อ conflagration ใช่ไหมอ่านงี้ป่ะวะไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าถ้ายิงปกติเนี่ยคือถ้ายิงปกติใช่ไหม เนี่ยมันจะเป็นแค่นี้เนี่ยมันจะไม่มีอะไรใช่ป่ะแต่ถ้า skill level 4ปุ๊บเนี่ย มันก็จะ ระเบิดเขาเรียกอะไรระเบิดเป็นลูกบอลเล็กๆออกมาอีก4ลูกลองมาดูนะว่าจริงไหม เห็นไหม ระเบิดลูกบอลเล็กๆออกมาอีก4ลูก อาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวไปไกลๆก่อน นี่ 4ลูกเห็นยังเห็นยังยังไม่เห็นยังไม่ชัด เนี่ย4ลูกเห็นไหม4ลูกอาจจะสงสัยว่าลูกละเท่าไหร่ลองรับกัน จะรับได้ไหมเนี่ย อ้าว ยากเว้ยรับยากเว้ย เฮ้ยเยอะอยู่นะเยอะอยู่เยอะอยู่30เลยอะเมื่อกี้ไม่ถึงหรอกประมาณ5คิดว่านะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคประมาณนั้นแหละนี่คือทั้งหมดของไฟนั่นเองนะฮะโอเคเราไปต่อกับถุงมืออันต่อไปเลยดีกว่าเนาะโอเคไป โอเคฮะถุงมือต่อไปที่ผมจะเลือกใช้นี่ก็จะเป็น ในส่วนของหินนะฮะหินนี่มีความสามารถพิเศษอะไรอันแรกเขาบอกว่าเนี่ยถ้า เกราะน้อยกว่า20นะฮะมันจะทำการบวก5แล้วก็บวกสูงสุด20นั่นเองเนี่ยเกราะตอนนี้ผมไม่มีเกราะใส่นะตอนนี้ก็เนี่ยถ้ากดปุ๊บก็จะบวก5บวกไปทีละ5เนี่ยตีก็จะบวกทีละ5บวกไปทีละ5ปุ๊บนี่ก็กลายเป็น20แต่ถ้ามากกว่า20เนี่ย พอถ้ามากกว่า20ก็จะไม่เพิ่มแล้วนะฮะก็เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูนะ เนี่ยยกตัวอย่างตอนนี้84ใช่ไหม ไม่เพิ่มแล้วนี่ไม่เพิ่มแล้วนั่นเองโอเคฮะประมาณนี้เนาะในส่วนของ skill แรก skill ที่2 Bedrock on cast shock wave crash to the ground ก็คือ เวลาเราใช้เนี่ย shock wave ก็คืออันนี้นะฮะเวลาเราใช้เนี่ยกลางอากาศมันก็จะหล่นเนี่ยเห็นไหมเวลากระโดดประมาณนี้เนาะลอย ตกลงมาปั๊บประมาณนี้เนาะแล้วกดใช้กลางอากาศ ก็ตกเท่าเดิมแต่พอเนี่ยเราได้เลเวล2มาปุ๊บ เวลาเรากระโดดปุ๊บมันก็จะตกเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ นี่ตกเร็วขึ้นเห็นไหม ตกเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวแปลไอ้นี่ก่อน มันวิ่งช้ามันมานาน้อยด้วย นี่ เห็นไหมกระโดดปุ๊บนี่ประมาณนี้นะฮะ skill ต่อไป skill level 3เวลาใช้บอลเนี่ยนะฮะปกติไซส์ปกติเขาบอกว่าเนี่ยถ้า level up เนี่ยไซส์ของบอลเนี่ยเห็นไหมมันขนาดเท่านี้ใช่ป่ะแต่มันจะใหญ่ขึ้นไซส์ของลูกบอลจะใหญ่ขึ้นนะฮะ มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะเวลามันลอยขึ้นไปเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตอนมันลอยนะฮะลองมาดูกันว่าจริงหรือเปล่าเมื่อกี้ก็ไซส์ประมาณปกตินะนี่ไซส์มันจะใหญ่ขึ้นไหม เฮ้ยใหญ่เห็นไหมเฮ้ยใหญ่เห็นได้ชัดเลยโคตรใหญ่ เป็นไงฮะ damage เท่าไหร่ อ๋อ damage ก็ ไม่รู้เหมือนกันแรงอยู่เนาะคิดว่าน่าจะแรงอยู่แล้ว แต่โดนตัวเองน่าจะไม่เท่าไหร่เนาะไม่ค่อยเท่าไหร่ ประมาณนี้เนาะอันนี้คือ skill ที่3นะฮะเลเวล3ส่วนเลเวลสุดท้ายเขาบอกว่าจะเพิ่มเนี่ยเวลาเราปาเนี่ยเราปาได้ทีละลูกใช่ไหมแต่ถ้าเราได้เนี่ย level up มาเราจะเพิ่มเป็น2ลูกนั่นเอง ปาได้2ลูก เอารอมันโหลดก่อนรอมันโหลดก่อน นี่มันบอกชาร์จบวก1เนี่ยปาได้2ลูกรอแป๊บหนึ่งโอเค เรียบร้อยนะฮะได้2อันเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่ามันจะบวก1ใช่ป่ะเนี่ย ก็จะปาได้2ลูกพร้อมกันเลย แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะฮะ damage เราจะมาลองดูกันนะว่า damage เท่าไหร่ โอเคฮะ damage จังๆ ผมว่าเอาเป็นไกลๆก่อนดีกว่าเพราะว่ามันจะต้องใหญ่ขึ้นด้วยเนาะ นี่โหแล้วระยะกว้างมาก damage จังๆเท่าไหร่ฮะ49พระเจ้า damage แรงมากนี่ยังไม่ได้เพิ่มไหมเนี่ย เฮ้ยถ้าเพิ่มน่าจะ damage เท่าเดิมเนาะ ถ้าเพิ่มอาจจะ damage เท่าเดิมแต่ลองดูฮะ8 7 6 5 ลองดูนะฮะ ปั๊บ อ๋อ ยัง4 4 8 19 เท่าเดิมนะฮะ บวก 2 อันก็ประมาณเกือบ100โอ้โห เป็นไง เกือบ100อ่ะ โดน 2 ลูกเกือบ100นะฮัลโหล โดนจังๆ นี่คือแบบช็อกอะแทบตายอะเออ ก็เอาไปใช้กันได้นะฮะ ปรับใช้กันได้ นี่คือในส่วนของถุงมือหินนั่นเอง โอเค ไปเจอกับถุงมือต่อไปเลยแล้วกัน โอเคครับ ถุงมือต่อไปเป็นถุงมือพิษนั่นเองนะฮะ ถุงมือพิษเนี่ย ถ้าเราเล่นกันเนี่ย แล้วเราใช้ถุงมือพิษข้างขวานะฮะ จะไม่สามารถมี skill ไม่ใช่ skin skill ของถุงมือพิษ skill แรกก็คือแบบนี้ นี่นะฮะ เวลาเราใช้ toxic spray นี่ ก็จะทิ้งสเปรย์เขาเรียกว่าอะไร น้ำพิษนะฮะ ทิ้งพิษไว้ มันเหนียวนะ เดินมันก็จะติดติดเห็นไหม เดินแล้วก็จะติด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 เดินเหนียวเหนียวนะฮะ อันนี้ก็คืออันแรกเนาะ ส่วนอันต่อไปเขาบอกว่า immune your toxic cloud ก็เหมือนกับว่าโดนพิษตัวเองไม่เป็นไรอะ่ะ เวลากดท่าเนี้ยโดนพิษตัวเองจะไม่เป็นไร แล้วก็จะถ้าเข้าไปอยู่ในพิษตัวเองก็จะพุ่งแล้วก็หายตัว 3 วินะฮะ ลองมาดูกันว่าจะใช้ได้ไหมตอนแรกอยู่อย่างนี้ เจ็บเห็นไหมเจ็บเจ็บ พอหยิบมาปุ๊บ dash แล้วก็จะวิ่งเนี่ย หายตัว 3 วินะฮะ ดีเลยทีเดียว ทั้งรุกแล้วก็ทั้งรับได้ด้วยเหมือนกัน งงไหม รับอะไรวะ พูดอะไรวะเนี่ย เออ ทั้งเอาไปรุกได้ เอาไปแบบทำแบบเขาเรียกว่าเข้า fight ได้ แล้วก็ออก fight ได้เหมือนกันนะนี่เอาไว้หนีได้เหมือนกัน โอเค ต่อไปเป็น skill level 3 Outbreak เขาบอกว่าถ้าหายตัวเนี่ย Toxic Spray เนี่ย จะ damage เพิ่มขึ้น 75%นะฮะ ลองมาดูกันว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า มาดูซิว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า damage จะเพิ่มขึ้นไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองยิงใกล้ๆเลยนะ ปั๊บ 30%เอ้ยไม่ใช่ 30% 30 damage นะฮะ ลองหายตัวปุ๊บ หายตัว damage เท่าไหร่ 52 โอ้โห โคตรเยอะ แล้วสามารถ dash ได้เรื่อยๆนะ เมื่อกี้สังเกตเห็นผม dash ได้ 2 รอบเลยนะ เดี๋ยวลองมาดูนะว่า เราจะ dash ได้กี่รอบ ปั๊บ ออกออก warp 2 warp 3โอ้ยโอ้โห dash ได้เรื่อยๆ dash ได้เรื่อยๆ ประมาณ 3 รอบนะฮะ โอเค skill level 4 skill สุดท้ายนะฮะ Spreading Sickness Toxic Cloud บวก 2 นะฮะ ไอ้ท่านี้แหละ Toxic Cloud นี่แหละ หมอกควันพิษ หมอกพิษ ควันพิษนะฮะ เมฆพิษ เพิ่มขึ้นมาอีก 2 ลูก โอ้โห สุดยอดจริงๆ และเราก็จะสามารถ เขาเรียกว่า พุ่งได้ 3 แบบพุ่งปั๊บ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 เลยนะ ปั๊บปั๊บหลบได้ เป็นไง เท่ป่ะ เท่ป่ะ สุดจริงฮัลโหล ไม่เป็นอะไรเลย คือเข้าไปในพิษก็ไม่เป็นไร
Nope.
แล้วก็จะสามารถ combo กับ skill อื่นๆ ได้เยอะแยะเลย อย่างเช่นไฟนะฮะ ยกตัวอย่างไฟนะฮะ เป็นไง โอ้โห โคตรเฟี้ยว นี่เป็นไง กว้างมากนะฮะ วงกว้างมาก ยังไม่พอนะฮะ ยังไม่พอ นี่โดนช็อตได้อีก โอ้โห เป็นไง นี่ก็คือ Toxic นะฮะ ถุงมือ Toxic โอเค ไปเจอกันถุงมือต่อไปเลยแล้วกัน โอเคฮะ จังหวะนี้มาแล้ว เป็นถุงมืออีกถุงมือนึงนะฮะ คือถุงมือสายฟ้านั่นเอง ถุงมือสายฟ้าเนี่ยเขาบอกว่า skill แรกนะฮะ skill แรกที่ติดตัวมา เวลาเรายิงเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นทีละ1ถ้าเรายิงค้างไว้นะฮะ เนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้นทีละ1 9 10 11 2เห็นไหมฮะ มันจะเพิ่มขึ้น แต่มากสุดเนี่ยก็จะเป็น5นะฮะ มากสุดก็จะเป็น 5 ต่อไปเป็น skill ที่2 Overload Overload เนี่ยเขาบอกว่า เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ on cast lightning strike บวก rune charge 1ตอนนี้ผมมี rune ก็คือท่า shift นะฮะ คือท่าพุ่งนะฮะ พุ่งขึ้นไปบนเนี้ย ถ้าผมใช้อันนี้ปุ๊บ ผมก็จะใช้ได้อีกรอบหนึ่ง เป็นไง เห็นไหม คือจะสามารถใช้ rune ได้2รอบ โอเค ประมาณนี้เนาะของ rune charge นะฮะ rune charge บวก1ต่อไปเป็น skill level 3 power อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ <laughs> อ่านไง source เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าเราใช้ท่านี้นะฮะ ก็จะไม่เสีย mana 4 วิ ไม่เสีย mana ในที่นี้คืออะไร นี่ไงฮะ เวลาเราใช้ท่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยยิงอย่างเงี้ย ก็คือจะเสีย mana กระโดดก็เสีย mana นะฮะ แต่พอเราใช้ skill นี้ เดี๋ยวเก็บมา พอเราใช้ skill นี้ปุ๊บ mana จะเปลี่ยนเป็นแถบสีฟ้า แล้วเราก็สามารถใช้ได้ไม่จำกัดนะฮะ นอกจากจะกระโดดนะ กระโดดนี่จะเสีย mana นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองใหม่นะฮะ เดี๋ยวจะลองใหม่นะฮะ ปั๊บ กระโดดค้าง เนี่ย กระโดดค้างจะเสีย mana เห็นไหม ประมาณนี้เนาะ แต่ว่ากดอะไรใช้ skill อะไรอย่างเงี้ย กดเนี่ย ใช้ skill แบบเนี้ย จะไม่เสียนะฮะ ถุงมืออีกข้างหนึ่งก็เช่นกันนะฮะ จะไม่เสียเหมือนกัน ลองดูนะ ถุงมือเนี่ยปุ๊บ จะไม่เสียไหม ไม่เสีย mana นอกจากว่าจะกระโดดนะฮะ หรือจะแบบใช้แบบ boost ลอยตัวนะฮะ โอเค ต่อไปไปดูอันอื่น อันสุดท้ายนะ skill level 4นะฮะ secondary strike ปกติใช้เนี่ย จะใช้เนี่ยผ่าแค่รอบเดียวนะฮะ แต่ถ้าเราเก็บมาปุ๊บ มันก็จะบวกอีก4 strike ก็คือ บวกเขาเรียกอะไร ฟ้าผ่าอีก4อันนะฮะ damage จะเท่าไหร่นะฮะ ปั๊บ 20 โอ้โห 5 เลยนะฮะ กลายเป็น5 strike แล้วก็100นะฮะ damage ทั้งหมด เป็นไง โอ้โห แรงนะ ถ้าโดนหมดเนี่ยแรงนะ โอเค อันนี้ก็ทั้งหมดของส่วนของถุงมือสายฟ้านะฮะ งั้นลองไปดูถุงมืออื่นกันเลยดีกว่า โอเคฮะ ก็มาถึงถุงมือน้ำแข็งนะฮะ นี่ก็เป็นหนึ่งใน skill ของน้ำแข็งนะฮะ ถ้าสมมติเราใช้ถุงมือน้ำแข็งด้านขวา ก็จะไม่มี skill แบบนี้นะ เนี่ย เป็น skill พิเศษสำหรับถุงมือน้ำแข็งนั่นเองนะฮะ จะสามารถ เนี่ยเห็นไหม วิ่งไวขึ้น 150% นั่นเอง แล้วก็อันที่ 2 นะ skill level 2นะฮะ ก็จะเป็นIcicle เขาบอกว่าเวลาเรา อยู่เขาเรียกอะไรอยู่ระหว่างแบบ ระหว่างอยู่กลางอากาศอะ มันจะลอยนะฮะ เราจะลอยช้าๆลงไปตอนเราเล็งนะ ตอนเราเล็ง 5 วิ จะลอยช้าๆ5 วิเนี่ยเวลาเราเล็งเนี้ย เนี่ยถ้าไม่ได้มีอ่ะมันจะตกเห็นไหมมันจะตก แต่ถ้าเราไปหยิบมาเนี่ยหรือถ้าเราแบบได้เลเวล2มาเนี่ย มันก็จะ เขาเรียกว่าตกช้า เห็นไหมมันจะค้างกลางอากาศอะตกช้า แล้วก็บวกกับเวลาเราคลิกซ้ายเนี่ยเห็นไหมจะขึ้นเป็นออร่าแดงเลยเห็นไหม เห็นไหมขอบเห็นไหมเป็นแดงเลย แต่เนี่ยถ้าเห็นศัตรูก็จะสีแดงเลย มันไม่ใช่hack map นะฮะมันจะเป็นแบบแค่เห็นแบบออร่าศัตรูนั่นเองทำให้เราเห็นง่ายขึ้นเห็นไหม ศัตรูอยู่ไกลแค่ไหน น่าจะระยะไกลพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่าไกลมากแค่ไหน ไกลมากๆเลยเห็นไหม ค่อนข้างไกลเลยทีเดียว เนี่ยขนาดอยู่ตรงนี้ ยังเห็นเลยเห็นเปล่า ค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะฮะจังหวะนี้ โอเคฮะ skill ต่อไปเขาบอกว่าเป็น skill ที่ชื่อว่า Tundra นั่นเองของเลเวล3นะฮะเขาบอกว่า immune to damage while casting flash freeze อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันหมายถึงอะไร เวลาเรากดค้างนี้เหรอ จะกันได้เหรอไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ ลองก่อน อันนี้โดนนะฮะ อันนี้โดน โอเค ลองต่อไปนะฮะ เห็นไหม อันนี้ก็จะไม่เจ็บแล้วนะ จังหวะนี้จะไม่เจ็บแล้ว นี่คือการ immune แล้วก็ เขาบอกว่า flash freeze duration บวก 100%ก็คือ ระยะการใช้งานก็จะเพิ่มขึ้น 100%ด้วย ก็คือมันจะอยู่ได้นานขึ้นนั่นเองนะฮะ ต่อไปอันสุดท้ายถุงมือ น้ำแข็ง skill level 4อันสุดท้ายนั่นก็คือ Ice Prism Ice Prism เนี่ยเขาบอกว่าเวลาเรากดอันนี้ใช่ป่ะ มันก็จะเพิ่มขึ้นอีก 0.5 วิ คือชาร์จนานขึ้น 0.5 วิ แล้วก็จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นอีก 35%ด้วยเช่นกัน จากตอนแรกนะ damage ของเขาเนี่ย เดี๋ยวผมไปเอา damage ไอ้นี่ก่อน ไหนวะ นี่ อันนี้ โอเคฮะ ระยะนี้นะฮะ damage ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 82 นะฮะ พอเราหยิบมาปุ๊บ damage ของเขาจะทำ 82 ไหมเอ้า ไม่ 82เหรอ อ๋อ นี่ ชาร์จเต็มละ 97 นะฮะ 97 เข้าไปใกล้อีก 101 โอ้โห เกาะแตกอะฮะ บอกเลยเกาะแตก ถ้าไม่มีเกาะทองนี่แตกแน่นอน นี่ปั๊บ100โดน ดองแน่ๆ อันนี้ก็คือทั้งหมดของถุงมือน้ำแข็งนะฮะ ก็ไปดูกันกับถุงมืออื่นเลย โอเคฮะ ในส่วนของถุงมือสุดท้ายของเราก็คือถุงมือลมนะฮะ ถุงมือลม ถุงมือลมเนี่ยความสามารถพิเศษเนี่ยอย่างที่ผมใช้อยู่ก็คือเนี่ยเป็นการแบบเขาเรียกว่าระเบิดลมนะเขาเรียกว่าระเบิดลมปะวะ นี่คือ skill แรกของเขานะฮะ ถ้าใช้ ถุงมือลมด้านขวาเนี่ย จะไม่มี skill แบบนี้นั่นเอง อย่างที่รู้กันเนาะ อันที่2เลเวล2 skill 2ก็คือ เวลาเราไล่ทอร์นาโดนะเราจะโดนดูดเข้าไป เห็นไหมโดนดูดนะ โดนดูดเข้าไป โดนดูดเข้าไปตรงกลาง แต่เขาบอกว่าถ้าเราไปเก็บมาเนี่ย เราจะไม่โดนดูด และแถมเนี่ยเราจะถูกส่งขึ้นไปบนอากาศอีกด้วย เหมือนลอยอ่ะ ถูกแบบ boost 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 อะไรวะ boost ลอยขึ้นไปอ่ะเนี่ยลองดูนะ ปั๊บ เป็นไง ลอยขึ้นกลางอากาศ 2 รอบเลยทีเดียวเชียว เป็นไง เท่ไหม ประมาณนี้เนาะ ข้อดีของมันก็คือเราจะได้แบบไม่โดนไอ้ทอร์นาโดของเราดูดซะเองอ่ะ นี่คือข้อดีของมันนะฮะ โอเคฮะสำหรับ skill ที่ 3 ของถุงมือลมนะฮะ เขาบอกว่าถ้าเราอยู่ในอากาศครบ 1 วิ เนี่ยมันจะมี skill ขึ้นมาเห็นไหม แล้วความสามารถพิเศษก็คือจะทำให้ damage ของเวทมนต์ของเราเพิ่มขึ้น 20% นั่นเอง ลองมาดูกัน 52 นี่ 44 เห็นไหม 44 ยิงไงก็ 14 ผมลองยิงหัว 44 แต่พออยู่กลางอากาศเกิน 1 วิ ปั๊บ 1 วินะฮะ 1 วิ 1 วิ ครบปั๊บ 52 เห็นไหม ถูกดูดเข้ามาตรงกลางปั๊บ เป็นไฟ ลืมบอก ถ้าเป็นทอร์นาโดเนี่ย เรายังไง ถ้ามันเหมือนไป combine หรือว่าแบบไปรวมกับอย่างอื่นอะทอร์นาโดเราก็จะโดน damage เหมือนเดิมนะฮะ แต่แค่ว่า เราจะลอยขึ้น โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ damage ก็จะเพิ่มขึ้น ส่วนอันสุดท้ายของเลเวล4เนี่ยก็คือเขาบอกว่า ถ้าเราอยู่กลางอากาศ cooldown จะเพิ่มขึ้นนะ cooldown แบบจะเพิ่มเขาเรียกไม่ให้ cooldown เพิ่ม cooldown อ่ะจะเร็วขึ้น 100% ยกตัวอย่างเนี่ยตอนเนี้ย14 13 12 11 10 เห็นไหม cooldown จะเท่านี้ แต่ถ้าเราหยิบมาปุ๊บ เกิน 1 วิปุ๊บ 4 3 2 1 เรียบร้อย ไวขึ้นเห็นไหม13 12 เห็นไหมไวขึ้นไหม ไวขึ้นนะฮะ เห็นไหมไวขึ้นไวขึ้น ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือทั้งหมดของถุงมือลมถุงมือสุดท้ายนะฮะ ก็ประมาณนี้นั่นเองนะฮะ โอเคฮะ เป็นไงกันบ้างฮะสำหรับการแนะนำถุงมือ ทั้งหมดแล้วก็ skill ของมันนะฮะ วิธีการก็น่าจะรู้ๆกันนะว่ามันอัพยังไงก็ผมก็บอกไปแล้ว ก็นำไปปรับใช้กันเอาเองนะฮะ ว่าจะใช้อะไรยังไง เอาไป combo กันยังไงก็แต่ถ้าใครไม่รู้ว่า combo มัน ทำยังไงก็ไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้ ได้นะฮะ โอเค ผมจะแปะไว้ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบายฮะ เจอกันคลิปหน้า yeah.